ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่เราเคลมไปเมื่อกี้เลยนะครับ Litecoin Faucet นะครับ100 LTC นะครับนี่ฮะ100 Satoshi นะการชำระเงินปกติก็คือเคลมปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับไม่ต้องรอ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินคริปโตนะครับที่มีชื่อว่า Litecoin หรือว่า LTC นั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเหรียญ Litecoin นะครับหรือว่า LTC เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีมูลค่าเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ราคาอาจจะตกนะเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูว่า Litecoin ตรงนี้เนี่ยเป็นเงินกี่บาทที่ผมมีอยู่นะครับอันนี้ผมทำฟรีนะแล้วก็มีบางส่วนที่ผมใช้ทำการถอนเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าผมได้ทำการถอนเงิน Litecoin จากเว็บไซต์นี้เนี่ยไปยังกระเป๋าหลักนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะ น่าจะเห็นเนาะ นี่ครับ Litecoin นะครับ 0.44 เหรียญนะครับผมถอนไปยัง Bitkub แล้วก็ขายเป็นเงินบาทไปแล้วนะครับประมาณ 2,000 กว่าบาท นะครับผมอันนี้ผมทำฟรีแล้วก็เก็บสะสมมาเรื่อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับผม ไม่ต้องลงทุนนะเดี๋ยวเราไปคำนวณยอดตรงนี้กันนะครับไปที่ Google เลยนะแล้วก็เขียนคำว่าแปลงค่า LTC นะครับเขียนแบบนี้เลยนะครับผม จะเป็นเหรียญไหนให้เราเขียนตัวย่อของเหรียญนั้นนะครับแปลงค่า Dogecoin แปลงค่า Bitcoin หรือว่าจะเขียนตัวเต็มไปเลยนะครับมันก็จะขึ้นว่า1 Litecoin เท่ากับ 5,185 บาทณเวลานี้นะครับเราก็ใส่ยอดที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับนี่ ตอนนี้ผมมีในกระเป๋าแค่13บาทนะครับเพราะว่าผมเพิ่งทำการถอนไปเนาะ ผมเพิ่งทำการถอนไปนะครับ เนี่ยผมถอนไปประมาณ 0.4 นะเนี่ยฮะเดี๋ยวผมก็ไปแปลงค่าให้ดูนะ 0.4 เนี่ยก็ประมาณ 2,300 บาทนะครับแต่ผมถอนในช่วงราคาขึ้นนะตอนประมาณ 6,000 กว่าบาท นะครับมันก็จะได้ประมาณ 2,400 2,500 นะครับผมอันนี้ราคาตกก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับคนที่ทำเหรียญคริปโตอยู่แล้วเนี่ยจะเข้าใจดีว่าราคาเหรียญนะครับมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็มีเว็บไซต์นะครับหาเหรียญ Litecoin มาแนะนำนะครับก็คือเว็บนี้เลยนะ เว็บนี้นะครับมีชื่อว่า Litecoin Faucet นะครับผมเป็นในส่วนของการเคลมเหรียญ Litecoin นั่นเองนะครับทำฟรีไม่มีการลงทุนนะครับลิงก์สมัครนะผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถไปกดสมัครได้สำหรับคลิปวิดีโอการสมัครนะครับผมมีแยกเป็น1คลิปไว้แล้วนะครับแต่ในคลิปนี้จะอธิบายซ้ำอีกครั้งสำหรับการสมัครเนาะ ก็กดลิงก์มาแล้วนะครับทำได้ทั้งคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆเลย Android iOS นะครับแนะนำนะใช้ในส่วนของตัว Google Chrome นะครับมันจะทำให้เราเนี่ยใช้งานง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นในการแปลภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะครับเว็บนี้มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะหลายคนอาจจะไม่ค่อยเก่งนะครับผม ช่องที่1นะครับเป็นชื่อผู้ใช้นะครับ ตั้งชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ บวกกับตัวเลขก็ได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะอย่าใส่ภาษาไทยนะครับ2นะครับผมเป็นอีเมลนะครับ ใส่ลงไปจะ Gmail หรือว่า Hotmail ก็ได้นะครับผม3ก็คืออีเมลซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ4นะครับผมเป็นรหัสผ่านแล้วก็5เป็นรหัสผ่านเหมือนกันนะครับผม ช่องสุดท้ายนะครับ ที่อยู่การชำระเงิน faucetpay.io นะครับ ก็มาที่กระเป๋า FaucetPay นะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋านี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นมากดที่เงินฝากหรือว่า Deposit นะครับ เลื่อนลงไปที่ Litecoin นะนี่ กดตรงนี้เลย ใต้ QR code เนี่ยก็คือลิงก์กระเป๋าที่จะใช้ในการรับเงินนะ แล้วก็เอามาใส่ลงในช่องสุดท้ายนี้นะครับผม แล้วก็ติ๊กถูก 2 ช่องเลย แก้ captcha ก่อนนะครับ เลือกโอเค 2 ครั้งนะครับ จากนั้นก็กดลงทะเบียนอย่างปลอดภัยได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับอย่าลืมนะ เข้าไปยืนยันตัวตนในอีเมลด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เว็บไซต์นี้นะครับ Litecoin Faucet นะครับ จะเป็นการเคลมเหรียญ Litecoin นะครับ ครั้งละ 100 ซาโตชินะครับ ก็คือ เคลมปุ๊บเงินจะเข้าไปยังกระเป๋า FaucetPay ของเราเลยนะครับ ตามลิงก์กระเป๋าเงินที่เราได้ทำการกรอกไว้ตอนที่เราสมัครนะ เคลมปุ๊บเงินจะเข้าเลยนะครับนี่ อันนี้เป็นยอดเงินที่ผมได้ทำการเคลมไว้นะครับผมครั้งละ 100 ไลท์โตชิ 100 100 นะครับ อันนี้ทำฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับใครมีเวลาว่างก็มานั่งกดเคลมได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำเมนูทั้งหมดก่อนนะครับบนหน้าเว็บนะ Faucet นะครับก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์นะครับ จะเคลมทุก 8 นาทีนะครับผมตามที่มันเขียนไว้ตรงนี้เลยรับสิทธิ์นะครับ100 ไลท์โตชินะครับทุก 8 นาทีนะครับผมนี่แค่ 8 นาทีนะ ต่อมานะครับเป็นโปรแกรมพันธมิตรนะครับด้านบนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของลิงก์การแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ เราสามารถใช้ลิงก์เนี่ยในการแนะนำเพื่อนต่อได้เลยนะครับผมประวัติโดยย่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่กระเป๋านะครับสำหรับใครที่ ยังไม่ได้ใส่นะครับลิงก์กระเป๋าก็มาใส่ตรงนี้ได้นะครับ ผมใส่ลงไปในช่องนี้เนาะวิธีการเคลมนะครับ วิธีการเคลม Litecoin นะครับ ก็แก้ captcha ตรงนี้เลย ดูหัวข้อนะครับ หรือว่าดูรูปภาพประกอบว่ามันคืออะไรเรือนะครับ เราก็เลือกเรือไป ทั้งหมด 2 ครั้งนะครับ เลือกให้หมดนะ ดูดีๆนะครับ จากนั้นก็กดตรวจสอบ เมื่อมันขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผมตรงนี้นะครับ มันจะเขียนคำว่า เคลมนะครับผม กดเข้าไปนะในกรอบสีเขียวเลย การเรียกร้อง Faucet ของคุณนะครับจำนวนนะครับ100 ไลโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชี Faucet ของคุณแล้วนะครับผมนี่นะ ส่งไปแล้วนะครับผมก็คือเคลมปุ๊บเงินเข้ากระเป๋าเลยนะ ไปดูที่กระเป๋า Faucet Pay นะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวกด refresh ก่อน ตรงนี้นะครับก็เป็นในส่วนของเว็บไซต์ที่เราเคลมไปเมื่อกี้เลยนะครับ Litecoin Faucet นะครับ100 LTC นะครับนี่ฮะ100 Satoshi นะ การชำระเงินปกติก็คือเคลมปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับไม่ต้องรอ นานนะครับผมก็เคลมได้เรื่อยๆนะเดี๋ยวเรามาดูที่เว็บไซต์นะครับ กด refresh นะครับผม นี่ครับรออีก8นาทีนะถึงจะทำการเคลมได้นะครับ มันไม่สามารถเคลมได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลากำหนดอยู่นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันจะขึ้นอย่างไรนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันต้องรอเวลานะครับอีก7นาทีนะครับถึงจะทำการเคลมต่อได้นะครับผม เราก็ไปทำเว็บไซต์อื่นรอได้นะครับจนกว่าเวลาตรงนี้มันจะหมดนะเว็บนี้นะครับมันจะเคลมได้แค่เหรียญ Litecoin นะครับเนี่ย เราก็ทำเก็บไปได้เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องลงทุน นะครับผม โอเคนะสำหรับคนที่แบบว่าไปเชิญเพื่อนนะครับจะได้รับอย่างไรนะครับเมื่อเราไปเชิญเพื่อนนะครับเวลาเพื่อนเขาเคลมเหรียญ Litecoin นะครับมันก็จะเข้ากระเป๋าเราเหมือนกันนะครับเข้าทันทีนะนี่ครับ Litecoin Faucet นะครับ5 Litoshi นะครับจะได้ครั้งละ5 Litoshi นะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ อันนี้อาจจะได้น้อยนะครับผมไม่เยอะนะสำหรับการเชิญเพื่อนทำเองดีกว่านะครับครั้งละ100 Litoshi นะครับผมก็ทำเก็บสะสมได้เรื่อยๆนะครับไม่ต้องลงทุนนะ โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ลองไปสมัครใช้งานดูได้นะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนรับประกันเลยนะครับส่วนใครที่มีเว็บไซต์นะครับที่มันสามารถเคลมหรือว่า รับเงินฟรีได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับก็สามารถแนะนำมาได้นะที่ Inbox Fanpage นะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับขอเป็นเว็บที่ไม่ต้องลงทุนและก็จ่ายเงินจริงนะครับเพราะมีหลักฐานการถอนเงินด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ